โครงการนี้นะคะเป็นโครงการศิลปินศิลปาชีพสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ เป็นโครงการที่อยากจะถ่ายทอดนะคะความเป็นศิลปะของเชียงรายที่มีศิลปินในเชียงรายอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และความเป็นศิลปินของเชียงรายไม่ได้มีเพียงศิลปินที่เป็นความล้านนา เรามีศิลปินที่มากมายหลายประเภท ทางด้านศิลปินสร้างสรรค์ ศิลปินประยุกต์ ศิลปินด้านแกะสลักและภาพศิลป์ต่างๆ อย่างโครงการนี้ค่ะ ในตอนนี้ที่เราจัดก็คือกิจกรรมแฟมทริปซึ่งเรามีทั้งหมดอยู่ ห้า เส้นทาง ซึ่งโครงการตรงนี้ค่ะ ในเส้นทางแรกเราก็เป็นเรื่องของศิลปะร่วมสมัย ที่อาจจะให้เชิญชวนให้ทุกท่านมาสัมผัสในเรื่องของประสบการณ์ ศิลปะที่มากกว่าศิลปะดั้งเดิม เป็นศิลปะที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตในปัจจุบันด้วย และนอกจากนี้นะคะ เราจะทำให้กลุ่มเป้าหมายที่เรามี ทุกเพศทุกวัยค่ะ สามารถเข้ามาร่วมในกิจกรรมตรงนี้ได้ เพราะว่าเราจะให้ทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ของความเป็นศิลปะนะคะ แล้วดึงความเป็นตัวตนของตัวเองที่มีศิลปะเกี่ยวข้องออกมา ให้เกิดผลงานเป็นวันหนึ่งชิ้นเดียวในโลกค่ะ ในเรื่องของการเชิญชวนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้สิ้นปีแล้ว ซึ่งจังหวัดเชียงรายของเราอ่ะไม่ได้มีดีแค่เพียงสิ้นปี แต่เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาสัมผัสประสบการณ์ การท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาว และส่งต่อในเรื่องของการท่องเที่ยวในระยะต่อๆไปด้วย ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมศิลปะของเชียงราย ที่เรามีการตั้งไว้อยู่ที่ขัวศิลปะหรือหอพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเชียงรายที่อยู่ตรงข้ามกับทางท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะคะ ตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมศิลปะศิลปินเชียงรายทั้งหมด รวมถึงมีจุดย่อยๆที่เราสามารถไปเข้าชมได้อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะคะ เป็นเรื่องของการนำภาพศิลปะของเชียงรายไปจัดแสดงตรงนั้นด้วย และนอกจากนี้นะคะ ในโครงการนี้เรายังมีอีเวนต์ใหญ่ที่จะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมจอยกับเราในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะ เราจะมีการจัดแสดงศิลปะศิลปินที่ร่วมกัน Mix and Match แล้วไปโชว์ในงานนี้ ห้า วันเต็มๆค่ะ